เทศบาลตำบลบางเหรียง นำโดยนายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2566 ดังนี้ โครงการทำดีที่บางเหรียง งานบริการและเผยแพร่วิชาการ ฝ่ายแผนงานและงบประมาณ สำนักปลัดเทศบาล จัดโครงการทำดีที่บางเหรียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี ร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้สวยงาม น่าอยู่ และน่ามอง พร้อมสร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่ประชาชน ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ วันที่ 1 ถึง 5 ธันวาคม 2566 กิจกรรมพัฒนาถนนสายหลักและสายรอง ในพื้นที่ตำบลบางเหรียง โดยเทศบาลตำบลบางเหรียง ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 13 หมู่บ้าน ร่วมกันพัฒนาตัดแต่งกิ่งไม้สองข้างทาง โดยเทศบาลให้การสนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับใส่เครื่องตัดหญ้า วันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจืด โดยเทศบาลตำบลบางเหรียงร่วมกับประมงอำเภอควนเนียง ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาชะโอน ปลาตะเพียนทอง และปลาบ้าจำนวน 50,000 ตัว ณ ท่าน้ำหนองไม้ล้มหมู่ที่ 11 บ้านแพรกสุวรรณ พิธีปักเขตวิสุงคามสีมา เมื่อวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที เทศบาลตำบลบางเหรียง นำโดยนายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงานเทศบาล เข้าร่วมพิธีปักเขตวิสุงคามสีมา และโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ณ วัดแพรกสุวรรณ หมู่ที่ 11 ตำบลบางเหรียง โดยนายวินิตเทพนิต นายอำเภอควนเนียง เป็นประธานในพิธี โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2567 งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายปกครอง สำนักปลัดเทศบาล จัดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 โดยการตั้งจุดให้บริการและจุดพักสำหรับผู้ที่สัญจรไปมา เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ณ บริเวณกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลบางเหรียง โดยนายเวียงจันทริศนายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนายวินิตเทพนิตนายอำเภอควนเนียง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดบริการ กิจกรรมจักรยานขาไถ Balance Bike งานบริหารการศึกษา ฝ่ายบริหารการศึกษา กองการศึกษา จัดกิจกรรมจักรยานขาไถ Balance Bike ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 3 แห่ง สังกัดเทศบาลตำบลบางเหรียง ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พัฒนาเด็กปฐมวัยให้มีพัฒนาการสมวัยในทุกด้าน ผ่านกิจกรรมจักรยานขาไถ Balance Bike โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเด็กให้มีสุขภาพแข็งแรง เติบโตสมวัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักแพ้ รู้จักชนะ เคารพกฎ ระเบียบกติกา สามารถเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ 2567 ค่ะ